นี่คืออีกหนึ่งคู่รัก LGBTQ+ ที่หลายคนมองว่าจะไปกันไม่รอด แต่ตลอดเวลาที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกว่า 16 ปี ก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า รักต่างวัยห่างกันเกือบ 20 ปีของพวกเขาไม่ใช่ปัญหาใหญ่สำหรับเรื่องหัวใจระหว่างป๋าต๊อบปฏิญญาควรตระกูล และปีใหม่สุมนต์รัตน์ วัฒนาเศลารัตน์ล่าสุดทั้งคู่ออกมาแชร์ประสบการณ์ชีวิตผ่านช่อง YouTube อุยบุตดาเบสกับเรื่องราวบาดแผลวัยเด็กที่ไม่เคยบอกใคร และการกู้ชีวิตพังๆจากวังวนยาเสพติดป๋าต๊อบเปิดใจว่าเขามีปมในใจตั้งแต่เด็กเรื่องถูกทอดทิ้ง เพราะคุณพ่อคุณแม่ส่งเขาไปเรียนเมืองนอกตั้งแต่ 10 ขวบ โดยคาดไม่ถึงว่าจะกลายเป็นปมฝังใจครั้งใหญ่นำไปสู่การเลือกทางเดินชีวิตที่ผิดพลาดในหลายๆเรื่อง ทั้งประชดชีวิตด้วยการทำตัวสำมะเลเทเมา ใช้ยาเสพติดกดทับความเจ็บปวด ไปจนถึงการจูงมือคนรักอย่างปีใหม่ ให้ดำดิ่งไปกับยาเสพติดจนเฉียดตายกันมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน ทั้งคู่เล่าว่าพวกเขาเล่นยาจนโอเวอร์โดสจนเกิดอาการหลอนเยอะมาก พวกเขาพยายามจะเลิกยาอยู่หลายครั้ง แต่ก็ไม่สำเร็จ ทำให้พวกเขาทะเลาะกันอยู่บ่อยๆ เลิกกันเป็นร้อยร้อยครั้ง จนวันหนึ่งปีใหม่เกิดอาการชักเพราะโอเวอร์โดสเลยทำให้มุมมองของป๋าต๊อบเปลี่ยนไป ฉุกคิดได้ว่าตัวเองจะเป็นฆาตกรทำให้คนที่รักตายไม่ได้ เลยตัดสินใจไปบำบัดเพื่อเลิกยากันจริงจัง
ถ้าไม่ตกต่ำขนาดนั้นไม่มีทางตื่น เลือกจะเห็นสุขก็ได้ เลือกจะเห็นทุกข์ก็ได้ ไม่ไปเป็นมันก็ได้
ขณะที่ฝั่งปีใหม่เองก็บอกเล่าชีวิตหนักหน่วงที่ต้องเผชิญเหมือนกัน มีอยู่ช่วงหนึ่งกำลังเป็นดาวรุ่งในวงการ มีงานละครติดต่อเข้ามาเพียบ แต่เพราะเธอติดยาหนักมากจนเบี้ยวกองถ่ายทำกองละครเสียหาย เลยทำให้กระแสนิยมจางหายไปตามกาลเวลา ปีใหม่เติบโตมาในครอบครัวที่คุณพ่อคุณแม่แยกทางกัน และอยู่ท่ามกลางมุมมืดของสังคม ก่อนจะมาเจอป๋าต๊อบเธอผิดหวังจากความรักมาไม่น้อย พอมาเจอรักที่ใช่ในครั้งนี้ถึงจะอายุห่างกันมาก แต่ทั้งคู่ก็จับมือฝ่าทุกอย่างไปด้วยกัน แม้แต่การฉุดกันขึ้นจากวังวนยาเสพติดด้วยความเชื่อว่าความรักสามารถชนะได้ทุกสิ่ง แล้วเดินหน้าเข้าศูนย์บำบัดอย่างจริงจัง ตั้งใจแน่วแน่ว่าต้องพากันและกันออกจากวงจรเละเละนี้ให้ได้ ด้วยความที่ทั้งคู่เป็นคนมีชื่อเสียง สิ่งที่ต้องเผชิญอยู่ตลอดก็คือคำสบประมาทจากคนรอบข้างที่บอกว่าไม่เชื่อว่าทั้งคู่จะเลิกขาดได้ แต่สุดท้ายพวกเขาก็ทำได้ และได้แต่ขอบคุณถ้อยคำดูถูกเหล่านั้นที่เป็นเหมือนแรงผลักให้ต้องทำให้สำเร็จ
ยิ่งใครพูดว่าทำไม่สำเร็จ เดี๋ยวทำให้ดู
ใช่
อืม
อืม
เออ
เป็นแรงถีบที่ดี
ใช่
<laughs> แรงถีบ
ตอนนี้พวกเขาหักดิบทุกอย่างได้อย่างใจ ทั้งเลิกสูบบุหรี่ยุติยาเสพติด เลิกดื่มของมึนเมา จนร่างกายกลับมาแข็งแรง ที่น่าสนใจคือทั้งคู่กำลังมีธุรกิจใหม่ คือการบำบัดผ่านคลื่นเสียงที่เรียกว่า The Sacred Pause Thailand ถือเป็นทางเลือกในการฟื้นฟูทั้งทางกายและใจ ให้กับผู้ป่วย และผู้คนที่สนใจได้เข้ามาทดลอง อย่างที่พวกเขาต่อสู้จนผ่านพ้นมันมาได้แล้ว